รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ใหม่โลชั่นมิสทีนไวท์สปาฟักข้าว ผิวกระจ่างใสชัดมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ในเวลาดีๆ สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ และวันนี้แหวนก็จะพาคุณผู้ชม มากันที่เมืองเวนิส หรือเวเนเซีย หนึ่งในเมืองที่งดงามที่สุดในประเทศอิตาลีทวีปยุโรป ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน และมีความสวยงามและเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนกลายเป็นเมืองสุดโรแมนติกในฝันของผู้คนทั่วโลก และยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะ รายการว้าวแหวนแหวนก็อยู่กันที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลีนะคะมากันที่เมืองเวนิสอีกแล้ว เพราะว่าครั้งนี้นะคะ รายการของเราจะมาร่วมงาน Venice Biennale สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ หกสิบ แล้ว นั่นก็แปลว่างานนี้จัดมาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เพราะว่างาน Venice Biennale นั้นนะคะจะมีการจัดทุก สอง ปีตามชื่อ Biennale นั่นเองค่ะ ซึ่งงาน Venice Biennale นั้นนะคะก็เป็นงานที่คนหลายคนได้ยกย่องให้เป็นแบบ World Expo ของงานศิลปะเลยทีเดียว เพราะว่างานนี้นะคะเป็นมหกรรมที่รวมผลงานศิลปะของศิลปินจากทั่วทุกมุมโลกไว้ที่ใหญ่ที่สุดและโด่งดังที่สุดในโลกนั่นเองนะคะ และไฮไลท์มากๆของปีนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะของศิลปินไทยแล้วก็ศิลปินอาเซียนเนี่ยที่จะได้มาแสดงผลงานในงาน Venice Biennale ด้วยคุณผู้ชม รับรองว่าจะต้องว้าวแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดู pavilion ของศิลปินไทยและศิลปินอาเซียนกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย นี่นะคะคุณผู้ชมตอนนี้แหวนก็มาถึงที่นี่แล้ว Palazzo Smith Mangilli Valmarana ค่ะ ซึ่ง Palazzo แห่งนี้นะบอกเลยว่าเป็น location ที่ใจกลางเมืองมาก ๆ สร้างขึ้นนะคะในช่วงคริสตศักราช พันสามร้อย แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนเจ้าของมาเรื่อย ๆ นะคะ จนในปีประมาณคริสตศักราช พันเจ็ดร้อย เนี่ยที่นี่ก็เป็นบ้านของกงสุลนะคะชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าโจเซฟสมิธซึ่งท่านโจเซฟสมิธนั้นนะคะท่านก็รักในงานศิลปะมาก เป็นแบบเป็น art collector นะคะแล้วก็ยังเป็น art trader ด้วยที่ Palazzo แห่งนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นจุดศูนย์รวมของคนที่รักและก็ชื่นชอบในงานศิลปะเนี่ยมารวมตัวกันมาพบปะพูดคุยกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ และหลังจากนั้นนะคะในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ พาลาโซแห่งนี้นะคะ ก็ได้ตกมาเป็นของท่านเขาจิวเซปเป้แมนจิลีนะคะ ซึ่งท่านจิวเซปเป้นะคะก็ได้ว่าจ้างให้ศิลปินชาวเวนิสชื่อดังนะคะ ได้มาตกแต่งทำ interior ภายในทั้งหมด แล้วก็ปรับให้เป็นสไตล์ Neoclassical จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ เอาเป็นว่าไม่รอช้าเดี๋ยวตามแหวนเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ซึ่งงาน Venice Art Biennale นะคะอย่างที่บอกเป็นการรวบรวมศิลปินจากทั่วทุกมุมโลกไว้ แต่ละประเทศก็จะมี Pavilion ของตัวเอง จะมีแบบเป็น Japanese Pavilion German Pavilion แล้วก็อีกมากมาย ซึ่งจะกระจายอยู่รอบตัวเมืองนะคะ แต่ว่าจะมีเป็นจุดบริเวณที่เป็นกิจกรรมหลัก และก็จะมีในส่วนต่างๆนะคะที่จะจัดอยู่รอบเมือง ซึ่งเป็นกิจกรรมร่วมนะคะ หรือเป็น collateral event หรือที่เรียกกันนะคะว่าเป็นนิทรรศการรับเชิญนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเป็น Pavilion ของประเทศไทยแล้วก็อาเซียนนั่นเอง ซึ่งกว่าจะมารับเชิญได้นี่ไม่ใช่ว่าแบบจะมาเชิญง่ายๆนะ ก็คือเขาก็ต้องมาดูก่อนว่างานสวยหรือเปล่างานควรค่าที่จะได้มาอยู่ในงาน Venice Art Biennale นี้หรือเปล่านะคะ และก็นี่นะคะอย่างที่เราเห็นนี่เป็นธีมงาน The Spirit of Maritime Crossing นะคะ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือวิญญาณข้ามมหาสมุทรนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คืออย่างที่รายการของเราก็เคยได้สัมภาษณ์กับศาสตราจารย์ดรอภินันท์โปษยานนท์นะคะ ซึ่งก็เป็นภัณฑารักษ์ของ Exhibition ในนิทรรศการครั้งนี้ด้วยนะ ท่านก็ได้เล่าให้ฟังว่าแบบกรุงเทพของเราแล้วก็เมืองเวนิสเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมาก คือเราเป็นเวนิสตะวันออกในสมัยก่อนนะคะ เราเดินทางสัญจรด้วยน้ำมีวิถีชีวิตอะไรคล้ายๆกันไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนิทรรศการในครั้งนี้เนี่ยธีมก็เลยจะเล่าเรื่องของการเดินทางด้วยสายน้ำ การแบบว่าความคล้ายคลึงการส่งต่อกันของวัฒนธรรมต่างๆนะผสมผสานทางวัฒนธรรมนะคะ การพลัดถิ่น การล่าอาณานิคม การส่งต่อจิตวิญญาณทางสายน้ำนะคะ แล้ววันนี้แหวนก็มาถึงเวนิสนะเพื่อมาชมนิทรรศการครั้งนี้ด้วยตัวเองจะว้าวขนาดไหนตามเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ นี่นะคุณผู้ชม พอพูดถึงเรื่องความผสมผสานระหว่างไทยและอิตาลีนะคะ <laughs> คุณชฎาเป็นลูกครึ่งไทยอิตาเลียนด้วย ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณชฎาก็จะมาพาเราชมนิทรรศการ The Spirit of Maritime Crossing วิญญาณข้ามมหาสมุทรแห่งนี้นะคะ
นิทรรศการนี้จัดขึ้นโดยมูลนิธิบางกอกอาร์ตเบนาเล่บอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ของเมืองบางกอกและเวนิส ผ่าน สี่สิบ ผลงานศิลปะอันโดดเด่นของ สิบห้า ศิลปิน จากภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
It's the first exhibition for the Bangkok Art Biennale overseas and one of the thirty projects selected as a collateral event here in Venice.
Oh, one of the thirty projects, so only thirty people got selected,
Yes. Yes, thirty.
thirty countries.
Yes.
Pavilion ของไทยและอาเซียนเนี่ยได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน สามสิบ นะคุณผู้ชมจากกี่ร้อยประเทศทั่วโลกก็ไม่รู้เป็นหนึ่งใน สามสิบ ประเทศที่ได้รับเลือกให้มาเป็น collateral event หรือว่าเป็นนิทรรศการร่วม นี่นะคะถ้าเห็นเป็นพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็เป็นเทวรูปโรมันนะคะที่เราเห็นคือถ้าเรามองจากมุมนี้ไปเนี่ยโอ้โหมันเจ๋งมากมันจะเห็นแม่น้ำคลองของเวนิสแล้วมันก็จะเห็นแม่น้ำของไทยพอมองไปตรงมุมเนี้ยคือแบบมันใช่เลยอะ่ะมันแบบหูขนลุกมาก ธีม Spirit of Maritime Crossing เนี่ยเป็นจิตวิญญาณข้ามมหาสมุทรแต่มันก็จะบ่งบอกถึงการอพยพพลัดถิ่นการล่าอาณานิคมการเชื่อมโยงของจิตวิญญาณทางสายน้ำนะคะและภาพนี้ที่เราเห็นเนี่ยฝีมือของนทีอุทริศนะคะภาพนี้เป็นภาพที่แสดงถึงการล่าอาณานิคมนะคะอย่างที่ว่าว่าเป็นแบบเนี่ยชาวฝรั่งเศสก็เอาแส้เคี่ยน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 ยอมชั้นยอมเป็นเมืองขึ้นชั้นเดี๋ยวนี้แต่ ทางฝั่งไทยก็อืมแบบสงบรักสันตินะคะเป็นภาพที่เออกิมมิกมันดีอะกิมมิกฟังแล้ว <laughs> สะใจชอบอยากได้เมืองขึ้นดีนักแต่ดูแล้วมันก็เป็นภาพที่แบบสวยงามแต่ว่า story behind มันแบบเจ๋งมากเลย เป็นวิดีโอของศิลปินพม่าที่โชว์การเต้นเป็นแบบเป็น hand gesture ค่ะแสดงท่าทางด้วยมือต่างๆโดยที่เป็นท่าทางการเต้นนะคะจากหลากหลายประเทศตั้งแต่แอฟริกามาทางฝั่งเอเชียนะคะแล้วก็อีกหลากหลายทวีปทั่วโลกเลยนะออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้นะคะซึ่งก็เป็นการเชื่อมโยงกันของวัฒนธรรมนั่นเองแต่บอกเลยนะวิวห้องแรกมานี่คือแบบ so stunning อะคุณผู้ชมมองมาแล้วแบบเห็นแบบ Grand Canal พอได้เห็นแบบผลงานของไทยภาพวัฒนธรรมไทยภาพเมืองไทยภาพวัดอรุณแล้วแบบอยู่ ใจกลางเวนิสอย่างเงี้ยขนลุกลืมบอกคุณผู้ชมไปว่างาน Venice Biennale เนี่ยนะคะคือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเสด็จมาทอดพระเนตรงานด้วยพระองค์เองถึงสองครั้งเลยนะคะในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเดินทางง่ายมากทุกวันนี้แล้วยิ่งมีผลงานของไทยมาจัดแสดงในงานนี้ด้วยนะแหวนขอเชียร์เลยอยากให้คนไทยเนี่ยมาชมกันเยอะๆแล้วก็มาชื่นชมผลงานของไทยเยอะๆช่วยกันโปรโมทให้ชาวโลกได้เห็นเดี๋ยวนี้มีโซเชียลมีเดียแล้วโปรโมทกระหน่ำเลยนะให้มาได้ชมผลงานของไทยด้วยในอนาคตสักวันเราอาจจะได้ไปอยู่ใน main pavilion ก็ได้นะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องต่อไปกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
Artist from Malaysia,
Oh, from Malaysia.
and it's collaboration with uh, the Bajau group, a group who live uh, in the Omadal Island uh, near Philippines.
อือ หือ
And this is uh, a mat made with a plastic uh, found on the beach of this uh, island.
นี่เป็นผลงานที่ชาวบ้านได้เอาพลาสติกเนี่ยเอามาทำร่วมกันเอามาต่อกันเอามาพันกันต่างๆแล้วเขาบอกว่าแบบมันจะได้กลิ่นแบบกลิ่นของทะเลกลิ่นของแบบผืนทรายอะไรอย่างนี้อยู่บนงาน artwork ชิ้นนี้เลยก็เป็นเรียกว่าเป็นผลงานที่หลอมรวมจิตใจของชาวบ้านนะคะแถวนั้นที่ได้แบบนั่งช่วยกันสานช่วยกันทำด้วยกันถ้าเราดูในวิดีโอที่เรานำมาแสดงเนี่ยจะเห็นเลยว่าแบบชาวบ้านเนี่ยเอาพลาสติกเอยอะไรเอยมาช่วยกันสานจนออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้นะคะแล้วเขาบอกว่าให้ถอดรองเท้าแล้วไปนั่งได้ลองสิ โอ้ยแล้วพอนั่งตรงเนี้ยแล้วมองเห็นทีวีด้านหลังด้านหน้า รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเราแบบอยู่ใจกลางเวนิส แต่ว่ามันอยู่ในใจกลางเกาะที่ฟิลิปปินส์คือมันด้วย ambience ด้วยอะไรต่างๆนะคะเขาทำแบบบรรยากาศไว้ได้แบบ ambience ได้ดีมากๆเลย
A Philippine artist.
Philippine artist ศิลปินฟิลิปปินส์นะคะ
Yes. Is a representation of uh, uh, colonization, better of uh, globalization in uh, a religious scale.
Oh.
So you have a different element. For example, you have uh, Lego,
Lego.
plastic, social media.
Ah, <laughs> where where's the social media?
Uh, then you have here. You have also TikTok somewhere.
Oh, wow.
And my favorite, you have to see this,
Uh-huh.
uh, is uh, that they have a carillon and you can play it. My favorite one is this one because uh, it's the Pink Panther.
Oh, wow. น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วเอามาจัดว้า it's Pink Panther ตะดือดือดือตือดือดือดึนตือดึนตือดึนตือดึนเอาทำเพื่องเขาพังไปแล้วคุณผู้ชม <laughs> มีการผสมผสาน element ของพระเจ้านะคะ การเผยแพร่ของศาสนาคริสต์มีแบบ เป็นแบบเป็นการ mix ของทั้ง culture ทั้งอะไรต่างๆ ไว้ด้วยกันว่าเออแบบเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกมันเริ่มแบบ เริ่มหลอมรวมด้วยกันเป็น globalization แล้ว เอาละค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะที่เป็นผลงานที่เขาว่ากันว่าไฮไลท์ที่สุดของงานนี้เลย เพราะว่าเป็นผลงานของศาสตราจารย์ดรอภินันท์โปษยานนท์นะคะ creator หรือว่าภัณฑารักษ์ของงานนี้นั่นเองดูกันเลยอุ้ยเป็นหนังสั้นนะคะอันนี้ Storyline ของเรื่องนี้นะคะที่กำกับโดยศาสตราจารย์ดรพินันท์นั้นนะคะและก็นำแสดงโดยมารีนา อับราโมวิชเป็นศิลปินชื่อดังมากชาวเซอร์เบียนะคะซึ่งเรื่องราวก็คือมีเป็นแบบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ถูกฝังอยู่ที่เมืองเวนิสแห่งนี้ แล้วก็แบบเป็นวิญญาณที่แบบล่องลอยอ่ะพยายามแบบเหมือนแบบหาที่ไปไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นแบบเป็น lost soul นะคะแล้วก็เป็นวิญญาณที่ล่องลอยจากเวนิสนะคะมาที่ประเทศไทยคุณผู้ชม แล้วก็มาเจอหนุมานอะไรอะไรเออมาเจอความสวยงามของประเทศไทย แต่ก็ยังค้นหาแบบค้นหาตัวเองไม่เจอ ค้นหาจุดหมายไม่เจอจนได้มาที่วัด แล้วก็ได้เจอกับพระนะทำให้จิตใจนิ่งสงบ แล้วก็เห็นทางสว่างไปได้ แล้วก็เลยอ่ะโอเคค้นพบตัวเองเจอละ ก็เลยกลับมาที่เวนิสก็ก็เรื่องก็จบลงที่เวนิสนะคะก็เป็นการผสมผสานกันของวัฒนธรรมของไทยแล้วก็ที่เวนิสนะคะผ่านทางสายน้ำเข้ากับธีมคอนเซปต์ของงาน The Spirit of Maritime Crossing นะคะก็สวยงามมากเพราะว่าฟิล์มนี้เนี่ยถ่ายทำที่ประเทศไทยแล้วก็เวนิสแล้วเป็นการ รวมความงดงามของสถาปัตยกรรมของวัฒนธรรมต่างๆนะเอามารวมกันไว้ในฟิล์มสั้นนี้ ความยาว สามสิบสี่ นาทีนะคะ ผลงานในงานนี้หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็จะนำไปโชว์ที่งาน Bangkok Art Biennale ซึ่งกำลังจะจัดเร็ว ๆ นี้นะคะ แต่ว่าสำหรับภาพยนตร์สั้นนี้ถ้าอยากดูเต็ม ๆ จะต้องมาที่ Venice Biennale เท่านั้นนะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยจะเป็นตัดเวอร์ชันสั้นลงนะคะคุณผู้ชม ซึ่งแหวนบอกเลยเป็นแบบเป็น complete work ของการเชื่อมโยงระหว่างสองวัฒนธรรมได้ดีมาก ๆ แล้วก็โชว์ศิลปะของทั้งสองประเทศไว้ได้สวยงาม แล้วก็ลงตัวมาก ๆ เลยในภาพยนตร์สั้นนี้ค่ะ
Um, this is uh, an artwork of a Thai artist, uh, Jakai Siribut.
Thai artist.
It's uh, a collaboration with uh, a refuge camp at the north of Thailand.
อ
They are from Myanmar and uh, is a very heartbreaking uh, artwork because you can see the representation of the children who live there.
ืม อือฮึ
For example, you have uh, this.
Oh no ฉานพี่อ้อรัชฉานเป็นแบบว่าภาพงานศิลปะที่เป็นงานเย็บมือเนี่ยของเด็กที่อยู่ในชายแดนนะคะ
Soldier.
แล้วสิ่งที่เศร้ามากนะคะ เมื่อกี้นี้เขาให้ดูตรงเนี้ยความทรงจำของเด็กน้อยคือทหารถือปืนอยู่ในรัฐฉาน and a bomb คือแบบเนี่ยทำให้เห็นเลยว่าแบบโหแบบภาพ mindset ของเด็กอะณตอนนั้นนะสิ่งที่เขาเห็นโอ้ยเห็นแล้วน้ำตาจะไหลคุณผู้ชมแบบดูภาพสิ นี่คือแบบกำลังจะโดนยิงอะแล้วนี่คือผลงานของเด็ก จะร้องไห้จริงๆนะเนี่ยคือแบบคืองานของเด็กมันเป็นงานที่เพียวมาก มันเป็นอะไรที่แบบบริสุทธิ์มากแล้วเนี่ยคือภาพจำของเด็กอะเหมือนเด็กเห็นอะไรก็วาดอะไรเงี้ยแล้วนี่คือแบบต้องมาเห็นสิ่งอย่างเงี้ยเมื่อกี้เห็นเป็นรัฐฉานนะก็ใกล้ๆชายแดนพม่านั่นเอง ไม่มีสัญชาติ ไม่มีบ้าน ไม่มีบัตรประชาชน หัวใจแตกสลายแบบสงสารมากคุณผู้ชม แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบเห็นสงครามเห็นการฆ่ากันนะคะ แต่ก็ยังดีที่เด็กๆยังมีแบบยังมีสีสันในจิตใจความเป็นเด็กอะเด็กยังไงก็คือเด็กเขาก็ยังมีความสวยงาม ความงดงามในความคิดของเขา ก็หวังว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยจะแบบเติบโตไปเจอสิ่งที่ดีๆนะสงสาร
An uh, artwork of uh, uh, Kawita. She's a Thai artist and she transformed herself uh, in uh, a hybrid machine of her representation.
Oh my god กวินตราเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนเล่าถึงความลำบากเหนือของผู้หญิงเอเชียว่าแบบโหเราต้องทำงานหนักเราต้องดูแลครอบครัวเราแบบเนี่ยหมุนเป็นฟันเฟืองอะก็หมุนไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้เนี่ยดูถึงความทรมานความเหนื่อย
Uh, in this
ก็ต้องแบบเป็นแบบ dyeing process ย้อมสีหมุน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 ไปเรื่อยๆนะคะนี่ต้องบอกนะห้องนี้มีความพิเศษนะเพราะว่าตอนเนี่ยที่แหวนบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของท่านกงสุลสมิธนะคะท่านได้มีภรรยาเป็น Soprano singer แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยนะคะภรรยาของท่านก็คือจะมาเปิดคอนเสิร์ตตรงนี้ห้องนี้แล้วเนี่ย audience ก็คือคุณผู้ชมก็จะนั่งอยู่ด้านบน แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นห้องที่มี representation นะคะของกวินจาเนี่ยไม่ได้มีผลงานเดียวมีหลายผลงานเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ห้องนี้นะคุณผู้ชมเป็นห้องที่เพดานค่อนข้างเตี้ยนิดนึง เพราะว่าเป็นห้องที่ต่อเพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะตอนที่ท่านกงสุลสมิธจากประเทศอังกฤษเนี่ยเออมาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะแล้วก็เขาบอกว่า wallpaper ที่เห็นเนี่ยเป็น silk นะคะเป็นผ้าไหม ซึ่งอันเนี้ย original จากเมื่อประมาณ สามร้อย กว่าปีที่แล้วก็คือยังอยู่เหมือนเดิมเลย แล้วบ้านหลังนี้เนี่ยคือไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาเนี่ยเป็นเวลา สิบสี่ ปีแล้วนะคะแล้วก็ได้มากลับมาเปิดมามีชีวิตอีกครั้งนะคะสำหรับนี่ The Spirit of Maritime Crossing เป็นภาพการนำเสนอว่าแบบ rural area คือแบบพวกชนบทของเวียดนาม มีแบบฟักทอง มีทราย มีเครื่องเล่นแคน มีอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย มันจะมีการเปิดน้ำให้ไหล เป็นเหมือนการเชื่อมต่อของน้ำ เชื่อมต่อของแบบว่ายุคสมัยอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้ไม่ได้เปิดนะคะ <laughs> เปิดแค่ตอนวัน Grand Opening นะ ถ้าเปิดตอนนี้อาจจะเละเทะเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมอ่า คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่ข้างๆแหวนคือระเบิดจากสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นงานที่แบบคือเขาบอกกันว่าที่ประเทศลาวเนี่ยนะคะก็คือแบบหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมีเป็นแบบเป็น shell อ่ะเป็นเขาเรียกอะไรกระสวยระเบิดอะไรเนี่ย ทิ้งคาในประเทศเนี่ยคนที่เป็นศิลปินชาวลาวนะคะก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดต่างๆ ที่เคยได้โดนระเบิดเหล่านี้แล้วก็ได้เจอได้สัมภาษณ์กับบุคคลที่แบบ โดนระเบิดอะแล้วชีวิตก็คือไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะแล้วก็ไปขอ กระสวยระเบิดเข้ามาอีก <laughs> แล้วก็เอามาทำเป็นผลงานชิ้นนี้จัดแสดงให้ได้ดูกัน แล้วเขาก็เนี่ยให้ดูว่าแบบเห็นคนใส่บาตรเห็นต้นไม้ เห็นคนหาบของอาคารบ้านเรือน เห็นสัตว์วัวควายไถนาทันใดนั้นระเบิดค่ะ ระเบิด เห็นไหมว่ามันลงมาแล้วมันเป็น representation ที่บอกว่าแบบ ระเบิดอะทำให้ความสุขความสงบความสวยงามที่เราได้มีได้เห็นในประเทศเนี่ย มันพังพินาศไปหมด ซึ่งนอกจากฆ่าชีวิตผู้คนมากมายแล้วเนี่ยยังทิ้งซากขยะไว้อีก แล้วการที่เอาระเบิดมา represent ให้ได้เห็นกันอย่างเงี้ยมันแบบเป็นงานที่สวยงาม แต่ว่าความหมายที่อยู่ลึกๆเนี่ยโหมันแบบ เจ็บปวดมาก เป็นงานที่ present ได้ดีมากๆอันนี้แล้วโห setting ก็คือสวยมาก so impactful นี่ก็เป็นภาพของกวินตรานะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราก็เห็นแบบที่เป็นแบบย้อมสีได้อะนะนี่ก็เป็นแบบเป็น cultural representation ว่าแบบผู้หญิงเอเชียก็ยังมีความแบบ ยังโดนกดนิดๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบในโรงงานเอ่ยในอะไรเอ่ยนี่ก็เอาหัวใช้ใช้ศีรษะแทนไม้ขัดห้องน้ำนะคะเนี่ยใช้ศีรษะขัดไปขัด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  ก็คืออันนี้เป็นแบบเป็นความเจ็บปวดทรมานของผู้หญิงที่แบบ ต้องโดนกระทำอะคือเขาจะเล่นเกี่ยวกับ dyeing process ในการย้อมสีอะไรคือเป็นการ present ของอุตสาหกรรมในสมัยใหม่ที่เป็น mass production ที่ใช้แรงงานเอ่ยอะไรเอ่ยแรงงานผู้หญิง women labor เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะว่าแบบเนี้ยโดนใช้อย่างเงี้ยผู้หญิงคือโดนใช้เหมือนเป็นวัตถุสิ่งของเลยอะไรเงี้ยนะคะ นี่นะคะเป็นอ่างอาบน้ำของนโปเลียนนะคุณผู้ชมนโปเลียนโบนาปาร์ต right?
Yes.
ว้าวแล้วก็ตอนที่นโปเลียนมาที่เวนิสครั้งแรกเนี่ยก็มาอาบน้ำที่อ่างนี้ด้วย Oh, there's a bath inside. อ่านี่มันเป็นอ่างในอ่างอีกทีนึงเนี่ยมีอ่างอยู่ใต้จอนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นี่คือศิลปินก็ทำภาพเป็นเป็นวิดีโอ presentation ที่เป็นงาน collab ระหว่างคุณกวินตราและกับคุณแม่นะคะ ซึ่งยังเห็นว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ dyeing process ก็คือเป็นการย้อมสีต่างๆเนี่ย แต่อันเนี้ยคือที่แสดงให้เห็นก็คือเหมือนแบบแม่ชาวเอเชียก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ลูกสาวฉันแบบออกมาสะอาดสวยบริสุทธิ์ที่สุด เพราะมันเป็นค่าค่านิยมของชาวเอเชียเนี่ยคุณแม่ก็เลยทำการซักคุณกวินตราให้สะอาดปราศจากมลทิน ปราศจากอะไรต่างๆนะให้เป็นผู้หญิงที่แบบทรงคุณค่าคุณค่ากับผู้ชายที่ดีอะไรอย่างนี้ มากันในห้องนี้นะคะที่แหวนว่าแบบสวยมากๆเลย นี่เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงการหลอมรวมกันของวัฒนธรรมของประเทศไทยนะคะ กรุงเทพแล้วก็เวนิสนะคะ เป็นความผสมผสานของไทยแล้วก็ยุโรป ต้องชื่นชมมากๆเลยว่าการจัด display ผลงานอะความสมัยใหม่ของจอกับภาพฉากที่เป็นแบบไม่ใช่ฉากที่set up นี่คือเป็นแบบเป็น palazzo จริงๆ ที่อายุเกือบพันปีนะคะ กับภาพงานศิลปะภาพของกษัตริย์ ภาพโบราณในอดีต เอามาวางในจอสมัยใหม่ แล้วก็present อยู่ในแบบบรรยากาศอย่างเงี้ยคือแบบโหสวย แล้วภาพสวยมากซอฟต์พาวเวอร์สุดๆนะคุณผู้ชม แล้วก็เมื่อกี้ก็เป็นภาพของแบบ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับยุโรป แล้วก็มีพวก quote ต่างๆนะคะ สวยมากเลยในห้องนี้เลยอย่างที่บอกว่าเป็นห้องที่เป็นการตกแต่งสไตล์ Neoclassical เป็นแบบกรีกแล้วก็ Latin Mythology เป็นที่เดียวในเวนิสด้วยนะคะ แล้วก็จัดแสดง สอง จอนี้ในห้องนี้คือใครที่ได้มาเห็นเนี่ยชาวต่างชาติก็จะได้เห็นความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างไทยแล้วก็อิตาลีตั้งแต่ในอดีตที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงเสด็จมาที่ยุโรปสองครั้งด้วยกันนะคะที่เมืองเวนิสแห่งนี้ แล้วก็ได้มาชมงาน Art Biennale แล้วก็เพิ่งทราบนะคะจากเจ้าหน้าที่ที่นี่ว่าพระองค์ท่านเนี่ยก็ชมงานแล้วชอบมากถึงขนาดที่ว่าได้ recruit จ้างช่างที่นี่เนี่ยไปสร้างวังที่กรุงเทพเลยนะคะเมื่อกี้ like you wanna show me this one นี่คุณผู้ชมถ้าเห็นนี่นะคะ อันนี้มันเป็น palazzo อันหนึ่งนะคะที่เวนิสแล้วพระองค์ท่านคือทรงทอดพระเนตรเห็นในช่วงตอนที่มาทอดพระเนตรชมงาน Venice Art Biennale แล้วก็ชอบทรงโปรดมาก ท่านก็เลยให้ช่างคนนี้กลับไปสร้าง ตึกไทยคู่ฟ้าที่ประเทศไทยเป็น government house ที่ประเทศไทย เพื่อที่ประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยช่วงยุคล่าอาณานิคม จะได้มีความทันสมัยทัดเทียมกับชาติทางตะวันตกนะคะ ซึ่งก็เป็นพระปรีชาสามารถมาก ๆ ของกษัตริย์รัชกาลที่ ห้า ของเรานะคะ นี่ก็เป็นผลงานของสองศิลปินไทยนะคะ จิตติและนักรบนะคะที่สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ออกมาได้แบบสวยมากเลยคุณผู้ชมอลังการมาก
ผลงานที่น่าสนใจของนิทรรศการ Spirit of Maritime Crossing ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าแหวนจะพาคุณผู้ชม มาพบกับผลงานที่น่าสนใจ ฝีมือศิลปินไทยและศิลปินอาเซียน ในนิทรรศการนี้กันต่อ รวมถึงจะพาคุณผู้ชม ไปชมบริเวณงานหลักของงาน Venice Biennale อย่าง Giardini และ Arsenale พบกับ pavilion ของเหล่านานาชาติ ที่นำงานศิลปะมานำเสนอกันอย่างหลากหลาย รวมทั้ง pavilion ที่ชนะรางวัล Golden Lion Prize ประจำปีนี้ อย่าง pavilion ของประเทศออสเตรเลีย จะว้าวขนาดไหน ติดตามได้ในรายการว้าวแหวนแหวนสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.